ดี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 เจอละเจอละเจอละเหยื่อเสื้อแดงไอ้เสื้อแดงเจ้าเสื้อแดงโชะนี่ต่อไปผู้หญิงผู้หญิงเฮ้ยแม่ครับระวังครับแม่ระวังอยู่ลูก หาผู้หญิงไม่เจอ คนนี้หรือเปล่า คนน่าจะเป็นคนนี้แหละ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะวันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Roblox นะคะและวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ใน map Murder Mystery 2 นะคะและเมย์ก็มาอยู่ในโหมด Assassin นะคะก็เป็นโหมดช่วงทดสอบอยู่นะคะตอนนี้ โอเคค่ะสำหรับโหมดนี้นะคะจะเป็นยังไงงั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ โอ้โหแม่ครับครั้งนี้เราก็จะมาฆ่ากันอีกแล้วเหรอครับแม่ใช่แล้วลูกซึ่งแบบนี้นะลูกนะก็จะเป็นแมปทดสอบและเป็นแมปใหม่นะลูกนะให้เราเนี่ยลองได้ฆ่ากันนะลูกโอ้โหสุดยอดเลยครับแม่ หวัดดี หวัดดีครับและนี่นะคะก็จะมี เป้าหมายนะคะให้เราฆ่าก็คือผู้ชายนี่เลยผิวสีแทนนะคะนั่นไงกำลังไล่ฆ่าเลยอะโชะอะเชะอะโชะนี่เป้าหมายแล้วเว้ยกระเด็นเลยโอ้โหแม่ครับระวังหน่อยนะครับพวกเขารุนแรงกันมากเลยครับแม่อันนี้เราจะฆ่ามั่วๆเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้นะคะอันนี้เราก็จะต้องฆ่าคนที่ นั่นไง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 เป้าหมายของเรา อะโชะดีเป็นไง แล้วต่อไปเป้าหมายอยู่ข้างหลังเราโอ้โห แชวบนี่อันนั้นนั่นนั่นนั่นอยู่ไหนจ๊ะ เรากำลังหาเป้าหมายลายต่อไป แชวบนั่นนั่นนั่นแม่ครับฆ่าเลยครับนี่ โอเคต่อไปคนนี้นะคะ คนเสื้อดำ เจ้าอยู่ไหนเอ่ย เราก็เก็บเงินไปด้วยนะ เฮ้ย ชวบ แม่ครับอยู่ข้างหลังครับคนนั้นจะฆ่าเราหรือเปล่า เฮ้ยจะฆ่าเรา โอ้โห ไม่น่า จริงด้วยครับแม่โอ้โห อย่างนี้คนเราก็ต้องระวังคนอื่นด้วยใช่ไหมครับแม่ใช่แล้วลูกอันนี้เราก็จะมีเป้าหมายให้เราฆ่านะเราก็ต้องฆ่าแล้วคนอื่นก็จะมีเป้าหมายที่จะมาฆ่าเราโอ้โห น่ากลัวจังเลยครับแม่งี้แบบว่าสับสนนิดนึงนะครับใช่แล้วลูกโอเคเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า อันนี้ให้เราทำอะไรอันนี้ก็จะเป็นให้เราเลือกแมปนะคะอันนี้ <laughs> แต่ละคนหน้าแต่ละคน อุ้ยทำไมคนนี้ตัวเป็นสีเทาอะครับแม่ รู้สึกจะเหมือนเหล็กนะเหมือนในเรื่อง อะไรสักอย่างเนี่ยแหละแม่ก็จำไม่ได้นะโอเคเป้าหมายของเรานี่เลยเสื้อ นี่นั่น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 ใช่ปะใช่ปะ อย่าฆ่าฉันนะแกหรือเปล่าจะฆ่าฉันเอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นไม่ใช่คนนี้ เฉาะขอลองเฉาะหน่อยเอ๊ะอยู่ไหนนั่นไงนั่นไงนั่นไง ฟิวโอ้โห อืดแชวบเคาะเลย เอ้า โอ้โห เราดุ่มๆอย่างนี้เข้าไปไม่ได้เลยนะครับแม่ใช่แล้วลูกอันนี้เราก็ต้องระวังนิดนึง
แกฆ่าฉันทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้ตั้งใจครับเพราะว่ามีภารกิจให้ผมฆ่าครับ
โอ้ แกนี่จะฆ่าฉันอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
เราก็ถูกฆ่าเหมือนกันแหละจะบอกให้ เดี๋ยวเราก็รอนะคะรอให้คนข้างในเนี่ยฆ่ากันให้เสร็จก่อน โอ้โห เราก็รอต่อไปเดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรให้เราอันนี้ก็จะเป็นไอเทมขายนะคะอันนี้ โอเค อันนี้ก็เป็น shop นะคะให้เราซื้อเราตอนนี้เราก็มีเงินอยู่แค่23เองนะ และตอนนี้ก็รอนะคะรอจะเข้าไปในเกมอีกครั้งหนึ่ง <laughs> คนนี้ทำอะไรครับแม่รู้สึกว่าคนนี้กำลังเลือก map นะ
ฉันจะเอาแบบไหนดีอ่ะ
แบบไหนก็ได้ครับ
โอ้ ดูสิฉันแบบเครียดมากจนหน้าดำเลยไม่รู้จะเอาแบบไหนดี
แล้วก็เอาแบบที่ไม่นี่เอาแบบนี้ละกันโอเค อันนี้ก็ Hospital นะคะเป็นแมปโรงพยาบาลนะคะอันนี้โอเคเดี๋ยวเราก็รอต่อไป ต่อไปภารกิจของเราดีเลยอยู่ใกล้ๆเราโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยชุลมุนชุลมุนอืดอืดอืดอย่าเพิ่ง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 โอ้โหชุลมุนอะโชอะเชอะโซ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 อะโชอะเชนี่โอ้โหหัวทิ่ม
เฮ้ยฉันหัวทิ่ม
เอ้ยเอ้ยต่อไป ดูท่าตายคนเมื่อกี้ตลกปะ
อย่าเพิ่งทำฉันอย่าเพิ่งทำฉัน
ดาดาดาเอ้ยใครฆ่าใครโอ้ my god ชุลมุนมัวซั่วกันหมดเลยนะคะตอนนี้
โอ้ แบบฆ่าถูกฆ่าอย่างงงๆเลยเมื่อกี้เนี่ย
จริงด้วยครับ
ฉันถูกฆ่าด้วย
แต่ละก็
เธอฆ่าฉันทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้ตั้งใจครับเป้าหมายคือคุณครับ
ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ ฉันก็ถูกฆ่าเหมือนกันแหละ
โอ้โห อันนี้ก็ฆ่ากันมั่วซั่วเลยนะคะไม่รู้ว่า <laughs> ใครจะรอดนะคะอันนี้มีคนรอดด้วยเหรอครับแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็คนสุดท้ายก็จะเป็นคนที่รอดนะลูกนะโอ้โห มั่วขนาดนั้นจะมีคนสุดท้ายด้วยนะ <laughs> ก็ต้องมีแหละครับแม่ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาแล้วโอ้โห แล้วเราก็ดูซิว่าภารกิจของเราจะต้องฆ่าใคร จะหัวดีหรือเปล่าโหตาถลนเลยไม่ใช่ แม่ต้องระวังนิดนึงนะครับใช่แล้วลูกเราต้องคอยระวังเอ้ยอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ไอ้ผมตั้งโอ้ my god เอ้ยภารกิจ แม่จะเข้าไปทำไมครับแม่จะไปฆ่าคนอื่นน่ะ แม่กำลังหาอยู่แม่ก็อย่าไปเข้าไปใกล้คนสิครับโอ้ ครั้งหน้าแม่จะไม่เข้าใกล้คนนะลูกนะแม่จะดักตุ๋ยฆ่าทีละคนทีละคนละกัน โอเคเดี๋ยวเราก็รอนะคะอันนี้
โอ้ยฉันฆ่าอย่าถูกฆ่าอย่างง่ายเลยอะ
จริงด้วยครับอันนี้ก็จะมีน้อง FC มาเล่นกับเราด้วยนะคะอุ๊ย เราสามารถซื้อ มีดได้ด้วยเราลองสุ่มเปิดกล่องดีกว่าอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะคะอันนี้ เดี๋ยวดูสิ เอ้า ทำไมอ่ะ ซื้อไม่ได้เหรอ เนี่ย ยังซื้อไม่ได้เหรอคะ ทำไมอ่ะ เรามีเงินถึงแล้วนะ โหซื้อยังไม่ได้นะคะโอเค เดี๋ยวเราก็รอ ต่อไปนะคะ โอ้ดูคนนี้ดิ ดูคนผมตั้งดิดูตา
อ๋อฉันเท่ใช่ไหมล่ะ
เฮ้อยิ้มแฉ่งเลยหัวตั้งเลยผมไม่กวาดนะคะอันนี้ <laughs> ขอยืมหัวไปกวาดพื้นได้ปะ <laughs> เดี๋ยวเราก็รอนะคะอืดชวับนี่ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราเนี่ยจะเข้าไปอีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่าแบบนี้จะยากนิดนึงใช่ไหมครับแม่ใช่แล้วลูกแบบนี้ก็จะยากนิดนึงนะคะก็จะมีภารกิจให้เราฆ่านะคะไม่เหมือนกับ map murder อื่นๆนะคะ murder อื่นๆนี่ก็จะแบบว่าไม่มีภารกิจให้เราฆ่านะเราต่างคนต่างฆ่าเลยนะคะอันนั้น แต่อันนี้ก็ต้องฆ่าทีละคนทีละคนนะคะก็ต้องหาคนที่แบบว่า เราเนี่ยนะคะ เป็นภารกิจของเราแล้วเราก็ไปไล่ฆ่าโอเค เดี๋ยวเราก็ คนแรกคือใคร
ไม่ใช่ฉันเหรอ
ไม่ใช่ต่อไปเราก็ต้องไล่ฆ่าสุ่มดู ค่อยๆดูค่อยๆดูซุ่มดูนั่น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 อะโชะนี่เลยโอ้โหคว้ามีดมาก่อนเลยนะต่อไปเจ้านี่เจ้าหัวตั้งผมไม่กวาดนั่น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 หลบหลบ คนนี้หรือเปล่าเฮ้ย มาถึงก็ฆ่าเราเลยคนนี้ใช่ไหมคะเป็นคนสุดท้ายอะครับน่าจะใช่นะลูกนะโอ้โหดูสิ
ฉันได้ฆ่าด้วย
โอ้โห ไม่น่าเลยจริงด้วยครับแม่โอเค เดี๋ยวเราก็รอ โอ้โหอย่างนี้เราก็ถูกฆ่าอย่างง่ายเลยสิครับใช่แล้วลูกเราก็ถูกฆ่าอย่างง่ายเลยนะคะแบบนี้ <laughs> ยังงงๆอยู่นะคะแต่ว่าภารกิจที่มีให้เราทำนี่เราก็เข้าไปฆ่านะแต่ว่า ซึ่งจะยากมากเลยนะคะนี้ก็ต้องแบบแอบซุ่มฆ่านะคะไม่งั้นคนอื่นที่มีภารกิจที่จะมาฆ่าเรานี่อาจจะฆ่าเราได้นะคะ ต้องค่อยๆนะคะอันนี้จริงด้วยค่ะต้องใช้สมองใช่ไหมครับแม่ใช่แล้วลูก โอ้โหผู้หญิงคนนี้มีดูด้วยเร็วเฮ้ยอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ให้ไกลฆ่ากันไปก่อนเราก็หาผู้หญิงที่มีธนู อยู่ไหนแม่ครับระวังนะครับโอเคลูกเราก็ซุ่มดูแม่คะซุ่มอย่างนี้จะฆ่าใครได้ล่ะครับคนนั้นจะมาฆ่าเราหรือเปล่า ฉันกลัวจริงๆ เอ้าแล้วคนที่มีธนูอยู่ไหนอะ โอ้แม่อยู่ตรงนี้ก็คงจะเจอแล้วครับคนนี้หรือเปล่า ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่หลบเอาไม่ ขอฆ่าแหลกแล้วกันนี่เอา ฆ่าแหลกได้แล้วมาดิเฮ้ยไอ้เจ้าตัวนี้ใครอะแม่ครับผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ก็กลัวร้ายนะครับมา ฟันหัวแบะเอาฟันหัวแบะ อีกนิดเดียวเอง อันนี้ก็ฆ่ากันมั่วได้เหรอครับแม่แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกว่าเป้าหมายเปลี่ยนนะคะอันนี้ อ๋อก็คือคนนั้นตายเหรอครับแม่ใช่แล้วลูกคนนั้นตายเป้าหมายเปลี่ยนทันทีให้เราฆ่ามั่วนะลูกนะโอเคแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราก็รอ โอ้โห อันนี้ก็ยากนะ จริงด้วยครับแม่ยากมากเลยครับแล้ว เอาแบบไหนดีล่ะ เอาแบบไหนก็ได้ครับโอเคเราก็รอ ชอบ รอต่อไป ชวบ และครั้งนี้เราจะฆ่าอย่างโหดโอ้โห เฮ้ยแกแล้วป่าจะฆ่าฉันอะดีดีดีเจอละเจอละเจอละเหยื่อเสื้อแดงไอ้เสื้อแดงเจ้าเสื้อแดงโชะดีต่อไปผู้หญิงผู้หญิงเฮ้ยแม่ครับระวังครับแม่ระวังอยู่ลูก หาผู้หญิงไม่เจอ คนนี้หรือเปล่า คนน่าจะเป็นคนนี้แหละ โชะ เราจะฆ่าถูกฆ่าซะก่อนจริงด้วยครับพ่อ จริงด้วยครับแม่โอ้โห น่าเสียดายมากเลยนะคะเมื่อกี้ ขอลองอีกตาหนึ่งตาสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราก็ ลองตาสุดท้ายดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป สวัสดี สวัสดีครับ โอ้โหแล้วเราก็รอนะคะรู้สึกว่าคนเริ่มจะออกไปแล้วนะคะเนี่ย ผมว่า map Murder ด่านเก่าสนุกกว่านะครับแม่ ไม่ต้องมีภารกิจให้เราแบบว่า ต้องคอยระวังหลัง มันก็เหมือนกันนะลูกนะก็ต้องคอยระวังหลังเหมือนกันนะลูก และต่อไป
ต้อผู้หญิงเสื้อเขียว
โอ้โห ตอนนี้กำลังถูกฆ่าเลยนะโอเคโอ้โหชุลมุนกันใหญ่เลยโอ้ ดูสิ จริงด้วยครับโอ้โหไล่ฆ่ากันใหญ่เลย ได้ยินเสียงมีดฉับฉับฉับแล้วรู้สึกเสียวจริงด้วยครับนั่น มาทางนี้อยู่มาทางนี้
เฮ้ยอยู่ไหนนะ
โอ้ยหรือว่าฆ่ากันได้เลยน่าจะฆ่ากันได้เลยหรือเปล่าผู้หญิงเสื้อเขียวคงจะตายแล้วแน่ๆจริงด้วยครับแม่เอาภารกิจของเราเปลี่ยนแล้วนะคะต่อไปผู้ชายเสื้อดำชวบนี่ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย จะมาทางไหนเนี่ยอยู่ไหนจ๊ะ เหลือคนสุดท้ายแล้วนะคะตอนนี้ เอ๊ะ สงสัยจะซุ่ม เก็บเหรียญอยู่แน่ๆเลยครับ เราก็ต้องคอยจ๊ะเอ๋เนี่ยแหละอยู่ไหนจ๊ะ มาแล้วนั่นน่ะ มา หมดกันโอ้โหจ๊ะเอ๋ซะงั้นโอ้โหแม่ครับไม่น่าเลยนะครับโอ้โหหมดกันโอ้โหน้อง happy เลย
ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงแหนจะตุยตูดฉันเหรอเป็นไงเล่าโอ้ยสมน้ำหน้า แม่มาซุ่มเถอะนึกว่าจะแน่
เราไม่แน่นะคะเราโหอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งขออีกตาหนึ่งโอ้โหเมื่อกี้นี้เกือบได้นะคะอีกนิดเดียว ต่อไปนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเราก็ฆ่ากระจายเลยละกันตอนนี้ขอฆ่าก่อนละ คนนี้กันคนนี้กันเฉาะเลยแม่คะไม่เฉาะแล้วครับเดี๋ยวสิลูก เดี๋ยวดิลูก
ฉันฆ่านะจะบอกให้ฉันฆ่านะ
นี่ฆ่า เอ้าแหลกนะคะ เฮ้ยแหลกนิดนึงโอ้โห แล้วไหนผู้หญิงผู้หญิงอยู่ไหน มาให้ฉันฆ่าซะดีๆอยู่ไหนจริงด้วยครับแม่อยู่ไหน แน่ๆจะต้องฆ่าอยู่แถวนี้แน่ๆ จริงด้วยจริงด้วย
อย่าเพิ่งน้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นชั่วนี่ อย่าเพิ่งโอ้โห จะถูกฟันจะถูกเฉือน
นี่เนี่ย โชะนี่ดาบ มีด
<laughs>
โอ้ดูท่าตายเราดูท่าตาย <laughs> ดูท่าเหวอ ต่อไปเจ้าหน้าดำ ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน เราจะดักตุ๋ยอยู่ในแถวนี้แหละ
ชวบนะ
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เผื่อฆ่าเรานะคะ แม่ครับลองฆ่าดูสิครับอู้คนนี้หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่า แม่ครับเอามีดปาเลยครับเผื่อภารกิจเปลี่ยนครับแม่ แม่ก็เดี๋ยว
เอ๊ะที่ฉันรู้สึกมีคนแบบแอบซุ่มดูเราอยู่
กำลังฆ่ากันอยู่เลยเดี๋ยวแน่เลยนั่นกำลังฆ่ากันอยู่เลยนะคะตอนนี้โอ้โหแม่ครับใช้จังหวะนี้เลยครับ
ชวบเดี๋ยวก่อนเราซุ่มฆ่า ชวบ
นิ่งๆสินิ่งๆ
เอ้ยเจ้าหน้าดำเฮ้ยเหมือนมีคนปามีดมาเลย
เฮ้ย
มาแล้วว้า
อะไรเนี่ย โอ้โห โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ตายแบบอนาถมากเลยนะ ตายแบบงงๆโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนละกันนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะโอ้โหรู้สึกว่าน้อง ค่ายเราอย่างเลือดเย็นมาก